ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงนะฮะ ผมเพิ่งขับมอเตอร์ไซค์มาถึง บางแสนเฮอริเทจนะ ก็วันนี้ครับมารับ bib งานบางแสนสิบปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ เป็นบางแสนสิบแรก นะฮะ งานด่วนครับ งานด่วนงานเร็ว ก็ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะเข้าไป รับ bib ในงานนะครับ นี่อะไรนะ X
ส่วนการรับ bib ก็เหมือนงานบางแสนซีรีส์ปกตินะฮะ ก็คือรับ bib เสร็จแล้วออกมาก็จะเป็น เอ็กซ์โปเป็นร้านขายพวก เสื้อผ้า พวกอุปกรณ์ สำหรับการวิ่งนะฮะ มีอาหารมี บูธมาเปิดเยอะแยะเลยนะฮะ แล้วก็มี backdrop หลายๆจุดนะครับไว้ถ่ายรูปด้วยนะฮะ ถ่ายรูปกับ ถ้วยหรือเหรียญนะฮะ ส่วนตอนนี้นะก็ พยายามเล็งหารองเท้าวิ่งที่ใช้แบบ กับงานแข่งโดยเฉพาะนะฮะ แต่ก็ยังไม่ได้จากงานนี้ไป ส่วนค่าเสียหายของงานนี้ผมได้มาเป็น Energy Gel หกซอง ครับ ก็ ซื้อเก็บไว้ใช้ในงานต่อไปนะฮะ ออกมาด้านนอกแล้วก็จะมี backdrop ของ Thai Fast Runner นะครับ ส่วนนี้ก็คือพื้นที่จัดงานเนาะ โซนที่ ปล่อยตัวของผมคือ เอ สอง นะฮะ โซนสอง สีเหลือง และนี่ก็คือ Race Map ของ สิบ เค นะฮะ ก็จะสตาร์ทตรง บางแสนเฮอริเทจนะครับ สตาร์ทเหมือนฮาล์ฟมาราธอนเหมือนฟูลมาราธอน วิ่งจาก วงเวียนบางแสนเข้าสายสอง และเข้ากิโลเมตรที่สี่เลี้ยวขวาเข้าเนินวิลลี่นะฮะ จุดให้น้ำก็จะเริ่มกิโลเมตรที่สี่นะฮะ แล้วพอผ่านไปประมาณเกือบห้าโลก็จะมียูเทิร์นให้ เลี้ยวขวาเข้าตรง ทางเนินเขาสามมุกนะ ไปถึงเจอเขาสามมุกกิโลเมตรที่หกถึงเจ็ด แล้วทีนี้ก็จะซิ่งยาวจนถึงกิโลเมตรที่แปดถึงสิบเข้าเส้นชัยนะฮะ เอ่อ เรื่องเส้นทางวิ่งที่อธิบายไปเมื่อกี้นะ ก็มา อัดเสียงทับทีหลัง เพราะว่า ตอนถ่ายตอนวิ่งเนี่ยคงไม่ได้พูดเป็นแบบ คำเป็นประโยคชัดเจนขนาดนั้นนะฮะ ก็เลย พูดอย่างนี้แบบอัดเสียงทับไปเลย ก็หลังจากรับบีฟหรือซื้อของเสร็จก็ส่วนใหญ่ก็จะถ่ายรูปถ่าย กับ backdrop หรือถ่ายเล่นๆไปเรื่อยๆนะฮะ
วันนี้นะคะในส่วนของพันธะมากคุณพี่ขาใช้กี่ G กันเนี่ยตอนนี้ เร็วมากคุณพี่บอกใช้ไป ห้าหก G
โอเคครับ นี่ก็ ออกมาแล้วนะฮะ ได้เสื้อได้บีบมาแล้ว ถ่ายต่ออีกทีน่าจะในห้องพักนะฮะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวต้องรีบถ่ายรีบออกจากนี้ก่อนนะฮะ โอเค ถ่ายหน้าตรงนี้เสร็จละ ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วนะฮะ ต้องเข้าไป ห้องพักก่อนถ้าถ้าเข้าได้นะ หรือไม่ก็แบบไปสิงสักที่นึง เพราะว่า เหมือนฝนกำลังจะลงนะ เดี๋ยวดูเช็คอากาศพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ถ่ายอีกทีก็น่าจะอยู่ในห้องละ สิบโลเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ งัดกล้องมาถ่าย นะฮะ กลัวจะลืมงัดกล้องมาถ่ายตอนตอนวิ่งนะ พวก
สรุปแล้วฝนก็ไม่ตกนะ ก็หลังจากไปรับบีฟแล้วก็ไปหาอะไรกินแล้วก็ มาเดิน เที่ยวชายหาดตอนเย็นนะฮะ
ตอนนี้ก็ สองทุ่มกว่าเกือบสามทุ่มเนาะแล้วหลังจากนี้ก็จะนอนแล้วนะฮะ กำลังคิดอยู่ว่าจะเก็บสับหนึ่งของสนามนี้ดีหรือเปล่านะฮะวิ่งสิบโลตรงระยะที่แรงจะเริ่มตกนะน่าจะเป็นกิโลเมตรที่สี่ขึ้นไปเนาะ เนินแรกเนินวิลลี่เนี่ยแหละที่เราเจอเนินแรกเนี่ยแล้วก็ทิ้งช่วงประมาณไปสองโล ก็จะถึงเนินเขาสามมุก เอ่อมันก็จะ ต่างจากมันก็จะไม่เหมือนกับ บางแสนยี่สิบเอ็ดเนาะที่เราจะเจอเนินวิลลี่ เนินแรกที่กิโลเมตรที่สี่เหมือนกันแต่ว่า มันก็ยังมีทิ้งช่วงก่อนไปถึงเนินอาจารย์นะแต่เนี่ยประมาณแบบสองโล สองโลที่เราต้องต้องขึ้นเนินแล้วก็ ทำเวลาตอนช่วงก่อนถึงเขาสามมุกนะฮะแล้วหลังจากนั้นกิโลเมตรที่เจ็ดก็ เป็นขาลงละเป็นไปถึงแหลมแท่นแล้วเข้า เส้นชัยก็ ต้องเก็บแรงเผื่อไว้อีกสามกิโลเมตรสุดท้ายด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าพรุ่งนี้จะวิ่งได้เท่าไหร่นะฮะ โอเคเดี๋ยวถ่ายอีกทีตอน วันแข่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ตีห้ายี่สิบ เหลือยี่สิบห้านาทีก็ จะปล่อยตัว โอเคตอนนี้เดี๋ยวเดินไปฝั่งก่อนนะ วอร์มสักแป๊บนึง ว่ากันไป
โพเดียม
ครับ
เราค้นพบว่าเวลาลดลงเรื่อยๆแต่หลายอย่างคือเจอหน้าแล้วเราจะจำหน้ากันได้
เอาจริงเหรอ
อุณหภูมิตอนเช้านะเท่าที่เปิดดูประมาณ ยี่สิบเก้า องศา แต่ก็รู้สึกร้อนอยู่ดีนะ ลมพัดอ่อนๆนิดเดียวเอง แล้วก็ความชื้นสูงด้วยนะฮะ ก็ตอนแรกก็ต้องกินน้ำเข้าไปก่อน เพราะว่าต้องเจออีกสี่โลกว่าจะถึงจุดให้น้ำนะฮะ
รวมถึงแฟนๆของบางแสนซีรีส์นะคะกับข่าวดีเมื่อวานเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะกับสมา
To have a healthy, nice race. So we, the most important is to meet all of us at the end of the race here again to enjoy the day.
ถอยหลัง สิบ วินาทีสุดท้ายครับ
ตื่นเต้นจริงๆ อย่าลืมนะคะ เข้าเส้นชัย
ชิดซ้ายอ่า
สิบ เค ชิดซ้าย
ครับ
ห้า เค
ชิดขวา
ชิดขวานะคะ Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
ไปเลย กิโลให้ไปสัมผัสมนต์เสน่ห์ของบางแสนอยู่นะครับ
ครับตอนปล่อยตัวช่วงแรกเนาะในกิโลเมตรแรกวิ่งหน้าชายหาดนะฮะถนนเลียบชายหาดอะก็ช่วงนี้อากาศก็จะร้อนเพราะว่าจำนวนคนที่ยังวิ่งอัดกันอยู่ในถนนหน้าหาดนะแต่พอหลุดเข้าถนนสายสองปุ๊บมันก็จะดีอากาศก็จะดีขึ้นนิดนึงลมก็เริ่มมีพัดมานิดนึงนะฮะ
ตอนนี้สองโลนะสองโลสิบสามประมาณสิบสองนาทีนะโอ้เหลืออีกสองโลเข้าเหลืออีกสองโลจะมีน้ำนะตอนนี้สี่โลแล้ว
น้ำเราเย็นทุกเกาะนะครับยกเว้นเกาะสุดท้าย น้ำเกาะสุดท้ายคือน้ำอุณหภูมิปกตินะครับเกาะสองเกาะสามเกาะสี่สามารถกินได้เลยนะครับ
ตอนนี้ประมาณ ยี่สิบสาม นาทีนะ
และนี่ก็คือเนินวิลลี่เนินแรกนะฮะ ถ้าเป็นระยะ half นะ ผมยังพอจะแบบ วิ่ง pace ช้าๆได้นะ แต่ว่าพอสิบโลปุ๊บมันใส่เต็ม เต็ม max แต่แรกอะ ก็เลยจะวิ่งแค่แบบครึ่งเนินแล้วที่เหลือเดิน เดินไปถึงยอดแล้วค่อย ซิ่งตอนทางตรงหรือทางลงนะฮะ
ถึงจุดกลับตัวแล้วครับ ตอนนี้ สี่จุดเจ็ด
พอผ่านจุดยูเทิร์นแล้วเลี้ยวเข้าทางเขาสามมุขไปสักแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็จะเจอ ซุ้ม ห้าเค รออยู่นะฮะ
ตอนนี้ ผ่านมาแล้วครึ่งทางนะ ห้าโล สามสิบนาที ลองดูก่อนว่า หกห้าหรือเจ็ดสิบนะ ถึงเนินน่าจะเดินแหละ โอ้ ร้อนมากเลย โอเคครับ เดี๋ยวถ่ายต่อ
ก่อนจะถึงจุดชมวิวนะ มันก็จะมี เนินซึม นิดหน่อยนะฮะ แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบ เนินถาดขาลงก่อนที่จะถึง เนินจุดชมวิว นะฮะ ยังพอซิ่งไปได้ประมาณโลโลนิดๆ
ตอนนี้กิโลเมตรที่หกนะ หกจุดสอง กิโล สามสิบเจ็ดนาที โอ้ กลับเดินก่อนนะกัน โอ้ยเหนื่อย
ถึงจุดนี้ก็เหมือนกับเนินแรกนะ ผมถีบตัวเองไปประมาณครึ่ง ครึ่งระยะ แล้ว ที่เหลือเดินขึ้นอย่างเดียวนะฮะ แล้วเก็บแรงไว้ ซิ่งตอนขาลงเหมือนเดิม
ถีบครึ่งๆแล้วกัน โห แรงถีบไม่มีแล้ว
แล้วก็ เอ่อ มาถึง จุด เนินเขาสามมุกแล้วนะฮะ หลังนี้ก็จะเจออีกเนินหนึ่งหลังฮิมาเล่ ก็จะใช้โอกาสช่วงขาลงในการซิ่งนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นช่วง เจ็ด โลนะฮะ เหลืออีก สาม โลสุดท้าย ก็ตอนนี้ก็จะเป็น ไม่มีเนินละ เป็นช่วงขาลงไปที่แหลมแท่นอย่างเดียวนะฮะ ก็พยายามประคอง ไปช้าๆก่อนที่จะไปถึงกิโลเมตรที่
เดี๋ยวใส่อีกสองโลท้าย
แปด แล้วค่อยสปรินต์ อีก สองกิโลเมตรที่เหลือนะฮะ
เออ ไป
แล้วก็ตอนเลี้ยวขวาเนาะ ก็จะ เจอกับ พวกคนที่วิ่ง ห้า โลนะฮะ วิ่งผ่านแหลมแท่นเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้ผ่านแปดโลแล้วนะ ประมาณสี่สิบเก้านาที เป็นจุดให้น้ำสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้ หลังกินน้ำเสร็จเดี๋ยวจะ เริ่มใส่เกียร์แล้ว ห้องน้ำแป๊บนึงนะ โอเคเข้าห้องน้ำเมื่อกี้เปลี่ยนแบตแป๊บนึงนะ ว้า ห้าสิบสามนาที ตอนนี้ถึงแหลมแท่นนะ โอเค ไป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  โอ้ ตอนนี้ห้าสิบแปดนาทีนะ กิโลเมตรสุดท้ายนะครับ อ่า ลองวิ่งยาวหนึ่งกิโล คิดว่าทันนะหกหกห้า
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ไหนทำเวลาทำลายสถิติเรียนเชิญเลย สำหรับครอบครัวหลากหลายท่านนะครับมีความสุขมากๆสู้ๆครับสุดหล่อสองหนุ่มไปเลยโอ้โห อีกนิดเดียวครับเส้นชัยด้านหน้านะครับท่านไหนเข้าเส้นชัยแล้วรู้สึกว่าไม่ไหวยกมือเรียกทีมแพทย์ได้เลยนะฮะมีทีมแพทย์ standby รอทุกท่านอยู่นะครับ ยาวยาวหายใจลึก
หกสิบสี่นาที โอ้ ตายละ จบเลย อ๋อโหไหววะ
แล้วครับเข้าเส้นชัยแล้วอย่าลืมท่าหล่อๆท่าสวยๆนะฮะช่างภาพรออยู่
พี่พี่ขอ เดี๋ยวไปเอาของแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยว ไปหาข้าวกินก่อนนะ รู้สึกเหมือน งานนี้จะแบ่งเป็นสองโซนเนาะเรื่อง บูธอาหารนะ โอเคโซนนี้ก็จะเป็นโซนกิจกรรม เกมนี้ แล้วก็เป็นโซน นวด ก่อนออกออกจาก บูธอาหารนะนะ ขอกินข้าวก่อนแล้วกัน
อร่อยพัดประโยชน์ หนึ่งสอง สาม สี่ห้า
ตอนตอนนี้ เจ็ดโมงห้าสิบหก เออผมออกจาก พื้นที่งานก่อนนะ ก็เดี๋ยว ต้องไปถ่ายคลิปต่อ โอเคเดี๋ยวถ่ายห้องพักอีกที โอเคครับ ตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบนาทีนะ เดี๋ยวอีก ยี่สิบ นาทีเดี๋ยวต้องเช็คเอาท์แล้วนะฮะ โอเค เมื่อกี้เขาส่งใบ cert มาแล้ว เวลาอย่างเป็นทางการนะก็ ชั่วโมง สาม นาที สี่สิบสาม วินาที อ่าแต่การทำชั่วโมง สี่ นาที สามสิบเก้า วินาทีนะ นี่ ไม่เดินตรงทางปกติเนาะ อาจจะกดได้อีกประมาณนาที สอง นาที อาจจะเป็น หกสิบสอง นาทีนะ ยังวิ่งขึ้นเนิน สองสาม ลูกนั้นไม่ได้ก็ โอกาสสับหนึ่งก็คงยากนะฮะ สี่กิโลเมตรแรกมันแรงก็ตกแล้ว อากาศร้อนด้วย แล้วก็ขึ้นเนินตั้งแต่กิโลเมตรที่สี่เนี่ยแหละคือปัญหา ไม่เหมือน บางแสนยี่สิบเอ็ดที่แบบ เรารู้ว่าว่าเนินนี้เป็นเนินแรกแล้วมันจะมีเนินยิงยาวมันก็ทิ้งระยะพอได้อยู่นะฮะ แต่นี่มันแค่สองโลแล้วก็ ขึ้นเนินต่อแล้ว นะ โอเคก็เดี๋ยวก็ต้องซ้อมกันต่อไปนะฮะ คือตอนเนี้ยตัดคลิป ระยะที่วิ่งทั้งหมดเกือบหมดแล้ว เหลือแค่ตัดตอนช่วงท้าย แล้วเดี๋ยวปล่อยภายในวันนี้นะฮะ สำหรับลองเทคก็เดี๋ยวอาจจะ วันสองวันแล้วค่อยปล่อยหรือถ้าเร็วก็พรุ่งนี้นะฮะ ก็จบแล้วนะกับ bangsaen สิบปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ ช่วงนี้ก็จะมีงานวิ่งงานใหญ่ๆชนกันหลายงานมากเลยนะฮะ โดยเฉพาะแบบตั้งแต่เดือนห้าเดือนหกเป็นต้นไปเนี่ย งานหลายงานแล้ว แล้วก็จะมีเปิดสมัครงานอีกหลายงานในช่วงปลายปีเนาะ ก็จะเริ่มทยอยสมัครกันละ งานหน้าคือ Scenic Half Marathon จันทบุรีนะฮะ เอ่อ ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวมีงานต่อไปเดี๋ยวจะโพสต์อีกทีนะฮะ โอเค งั้นจบแล้วนะฮะ คลิปนี้เดี๋ยวกลับไปตัดต่ออีกนิดนึง ไปพักละ โอเคครับ เจอกันงานหน้านะครับ